การแพร่ระบาดของโควิด -19 ก่อให้เกิดผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ รวมถึงเศรษฐกิจของประเทศไทยและทั่วโลก การท่องเที่ยวถือเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้หลักให้แก่ประเทศไทย ในยุคที่ต้องฟันฝ่ากับสถานการณ์โควิด กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจึงกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวแบบ New Normal เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้กลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกครั้ง โดยใช้ภูเก็ตเป็นพื้นที่นำร่อง ภายใต้โครงการ Phuket Sandbox ซึ่งจะขยายไปยังพื้นที่อื่นๆ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กล่าวภายหลังการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ณ จังหวัดภูเก็ต ว่าช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ 100,000 คน สร้างรายได้ประมาณ 9,000 ล้านบาท ทั้งนี้โครงการ Phuket Sandbox จะเปิดรับนักท่องเที่ยวจากกลุ่มประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำถึงเสี่ยงปานกลาง ภายใต้การปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด จากความร่วมมือของภาครัฐและเอกชน วันนี้จังหวัดภูเก็ตพร้อม 100% ในการเป็นต้นแบบ และสามารถเป็นแบบอย่างให้พื้นที่อื่นๆ ในการเปิดรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ด้วยสัญลักษณ์ที่สามารถยืนยันความมั่นใจในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี คือมาตรฐานชาและชาพลัส ความสำเร็จโครงการ Phuket Sandbox จะถูกส่งต่อไปยังเกาะพีพี เกาะไร่เล และเกาะไหงจังหวัดกระบี่ ซึ่งวันนี้ทั้ง 3 เกาะมีความพร้อม 100% ทั้งด้านความสะอาด ความปลอดภัย ระบบติดตามนักท่องเที่ยว ประชากรในพื้นที่ได้รับวัคซีนไม่ต่ำกว่า 70% และพนักงานในสถานประกอบการได้รับวัคซีนครบ 100% รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายังได้เน้นย้ำถึงการให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยด้านสุขอนามัย ภายใต้การท่องเที่ยวสีขาว และการท่องเที่ยวแบบ New Normal เพื่อร่วมกันสร้างกลไกที่จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกให้เดินทางมา ทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยกลับมาคึกคักอีกครั้ง